วันนี้ พ่อพี่น้อง มาให้อาหารปลา วัดมัจฉาเมืองธัญบุรี ใช่ป่ะมันนี้อ่านดิ
จ้า
อ่านว่าไง
ที่จำหน่ายอาหารป่า วังมัจฉาน เมืองธัญบุรี
แต่ว่า
คลอง
เขาไม่อยู่แล้วอะสิ
เงี้ยว
เงา เขาไม่มีใครขายแล้วอันเนี้ย โหดูปลาดิ ตัวใหญ่มาก ดูดิ
พ่อมันเอาปากขึ้นมาหล่อแล้วอ่ะ
เออ เราต้องไปหาอาหารให้มันแล้วป่ะไปดูดิ ร้านเขาปิดแล้วเราต้องไปหาอาหารให้มันแล้ว
อันนั้นนกอะไร
ดูมันหิวมาก อ๋อมันมีตู้หยอดเหรียญอยู่ไปไปใส่ยุตู้หยอดเหรียญตรงนู้นไป มานา ถ้ามานาตกลงไปมานาว่ามานาโดนมันกินป่ะ
จมน้ำตาย
อ้าว เดี๋ยวเราก็หยอดเหรียญบ้าง เรามีเหรียญมาเปล่า
I don't know.
นี่ไง กี่บาทอามานีดู นับ
สิบยี่สิบสามสิบห้าสิบบาท
โอเคไปหยอดเหรียญเร็วเขาหยอดแล้วไปมานาไปเร็วปลามารออยู่เนี่ย ดูดิ
เจ็บ
อาหารปลาตู้หยอดเหรียญเนี่ย
เราไม่
อ้าวเอาไป เอานี้ใส่ก่อนดิ นี่ลองก่อนป่ะ ไปลองอ่าโอเคใส่เงิน ใส่เหรียญไปเหรียญสิบ ปึ๊บ ออกไหม นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ ไม่เพียงพอไม่เพียงพอสิบบาทนี่เต็มถ้วยป่ะ เฮ้ย
น่าจะเป็น
สิบบาทเต็มถ้วยอ่ะ ล้นด้วยอ่ะ โอ้พอดีมันจุดพอดีเลยตอนนี้เต็มถ้วยอ่ะเอาออกมา อ่าให้น้องด้วย อ่าน้อง ให้น้องถือ อ่าน้องใส่ไป อ่าพี่หยอดเหรียญ ออกมาอีกไหม โอ้มาแล้วมาแล้ว สุดยอด สิบบาทหนึ่งถ้วย ถ้วยใหญ่ด้วยนะมานา ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เต็ม
หมดอ่าไปพอละคนละถ้วยพอ อันนี้เขาอาจจะแบบว่า ลองทีละถ้วยแล้วมาใส่ถ้วยใหญ่ทีเดียวไง เข้าใจไหมของเราไปถ้วยเล็กก่อนปลาคนละถ้วยปะ ไปให้ตรงไหนดี
ค่ะ
ไปให้ตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆ เนี่ย
ให้ตรงนั้นไม่มา
ตรงไหนก็ได้ปะ มันมีอยู่หลายจุด
ตรงนั้น
อ่ะ ให้มันไปดูดิ
มือ
มันเยอะไหม
มือหนูต้องเปื้อนแน่ๆเลย
งั้นก็ไม่ต้องให้ถ้าเกิดกลัวมือเปื้อน
ให้
ทำยังไงล่ะเวลาให้แล้วไม่ต้องมือเปื้อนอ่ะ คิดดิ ทำไง นี่เพราะเราไม่ดู กลัวมือเปื้อนใช่ไหมเทหมดเลย รับรองไม่เปื้อน โอ้โห แต่อาจจะเปื้อนน้ำ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โหดเกิน โหดเกิน เป็นไงให้หาแบบนี้มือไม่เปื้อน
ไม่เอา เอาอีก
ให้หาแบบนี้มือไม่เปื้อนจิ๋ว
แต่เปื้อน
แต่หน้าเปื้อนน้ำ <laughs> อาจิ๋วให้ฝั่งนู้นบ้างดีกว่าจิ๋ว ถ้าเกิดกลัวมือเปื้อนก็ ทำไงโอ้ยจิ๋วมันเป็นแล้วนี่หว่า ดูดิเปื้อนเปล่ามือเปื้อนเปล่า ไม่เปื้อนโอ้โห มันกินเยอะเกินไปมันกินเยอะเกินไป โอ้ย โอ้ย มันแรงเกินไปอ่ะ แรงเกินไป ปลามันอิ่มเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวโอ้โห มือไม่เปื้อนแต่หน้าเปื้อนน้ำ ดูได้หน้าเปื้อนน้ำป่ะโอ้หน้าเปื้อนน้ำเอามานี่โอ้นี่หน้าเปื้อนน้ำเกงเปื้อนน้ำหมดเลย
เราสาวไปที่พ่อดู
ดูพ่อบ้าง โอ้โห
แมสเปื้อนน้ำพ่อลองดูกางเกงพ่อ
แม้เปื้อนน้ำ เกงพ่อ
แมสเปื้อนน้ำเอาอีก
โอ้ สุดยอดไป
เอาอีก